ฝึกใจดีแล้วก็พี่บัตรผีหน้าหวานผีหน้าส้มนะครับ ช่วงนี้ผมเริ่มต้นกันด้วยเพลงที่มีชื่อว่า Dead Man จากวง Jetman Band นะครับที่ส่งเพลงนี้มาให้กับ The Ghost Radio ได้เปิดในวันแรกๆที่เราเปิดบ้านหลังนี้กันเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องทางในการติดต่อของเราคืนนี้ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนนะครับมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญอยากจะมาพูดคุยกันเชิญฝากมาได้ที่พี่บัตรผีหน้าหวานผีหน้าส้ม ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้าและ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สี่ เก้า หก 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 ครับทั้งสี่หมายเลข ตอนนี้รอรับสายคุณผู้ฟังอยู่นะครับรวมไปถึง ทาง inbox ของ เพจรายการได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะโกสต์เรดิโอ นั่นเองฝากเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทาง เอส เอ็ม เอส ของเราครับพิมพ์ G แล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า เก้า ห้า นั่นเอง เราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปจากสายของคุณวันครับคุณวันมาพร้อมกับประสบการณ์ที่บอกว่าไปเจอไปเจอมาในจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องเกี่ยวกับเมรุเผาศพ ตอนนี้คุณวันอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณวัน
สวัสดีครับพี่
ครับผมคุณวันตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ที่เดิมครับเชียงรายพี่
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะ
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้เชียงรายอากาศเป็นยังไงบ้างยังหนาวอยู่ไหมครับ
ก็ ก็เบาลงมาสักนิดหนึ่งนะพี่ก็ตอนนี้
ไม่หนาวเหมือนสมัยตอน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 ที่ผ่านมาช่วงสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
อันอันนั้นก็ประมาณ อยู่ที่ห้าองศาพี่
โอ้โห เอ่อตอนนี้ก็อุ่นขึ้นมาหน่อย
ใช่แล้วก็สิบสามสิบสี่ก็ตอนนี้ก็คืออากาศมันชินนะพี่
อากาศมันชินแล้วเนาะ
ครับ
นะเห็นเขาบอกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองนี่จะกลับมาหนาวอีกแล้วนะฮะเห็นบอกว่าความกดอากาศสูงจะกลับมาอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะหนาวหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ออกไปข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าสัมผัสถึงลมเย็นๆที่มันพัดเข้ามาผิดปกติอีกแล้ว
ครับ ครับครับครับ
<laughs> นะฮะอ่ะ
ครับอันนี้ผมเตรียมเตรียมตัวรอแล้วพี่
นะฮะ เตรียมอะไรนะฮะ
เตรียมตัวรอรอรออากาศหนาวแล้วพี่
รออากาศหนาวยังไงก็ต้องหาเสื้อหนาๆเครื่องนุ่งห่มไว้ให้ดีนะครับยิ่งภาคเหนือยิ่งหนาวนะ
ครับ ใช่ครับ
มา
พี่
ครับ
ผ้าพวกพวกเสื้อพวกผ้าพวกผ้าห่มเนี่ยเอาไม่อยู่พี่ต้องก่อกองไฟในบ้านอย่างเดียว
ต้องก่อกองไฟเออนะฮะก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะ
ครับ ครับระวังอยู่นะครับ
มาว่าว่ากันถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบุรีรัมย์
ครับ
นะฮะเรื่องของเมรุเผาศพที่ว่านี้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับเออเออเออขอขอเล่าเลยนะพี่
ได้ครับ
ครับก็พอดีวันนั้นทางโรงเรียนเขาจัด จัดไอกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะนะครับพี่
ครับ
ครับก็นัดกันประประมาณสักประมาณหนึ่งโมงเช้านะพี่ไปเจอกันที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็เดินจากโรงเรียนครับจากโรงเรียนไปวัดก็วัดก็อยู่อยู่จากไม่ไกลจากโรงเรียนนะพี่
ครับ
ครับ ก็ประมาณ กิโลหนึ่งได้พี่ก็เดินไป
อืมอืมอืม
ก็ก็พอไปถึงวัดก็เจอ ผู้ผู้อบรมไอ้ที่เกี่ยวกับธรรมะอะไรเงี้ยก็ประมาณสิบสิบกว่าคนได้พี่
ครับ อืม
ก็ช่วงเช้าก็ทำนู่นกวดลานวัดอะไรเงี้ยก็ช่วยช่วยวัดครับ
ครับ
ครับ แล้วพอดี พอตกค่ำนะผมค่ำๆเลยเพราะว่าช่วงนั้นมันไร้สาระพี่
อืม
ครับแล้วทีนี้ตกค่ำมาก็มานั่งฟังแบบนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อืมอืม
นะแล้ว เขาครูฝึกเขาให้นอน แต่พวกผมมันดื้อไงครับพี่
ฮะไม่นอน
ไม่พะใช่ครับพากันเล่นวิ่งเล่น
อืม
ไอ้ที่เขาเวลาสวดไอ้แบบ วัดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะพี่ เรียกอะไรนะ
สุด สุดอะไรนะฮะ
ไอ้ที่เวลา มันพระอะไรที่เขาสวดอะไรกันนะพี่ พระฟังพระเทศน์นะพี่เขาเรียกอะไรนะ
อ่า ไม่เข้าใจความหมายฮะทำวัด
เขา ไอ้ที่ไอ้ที่เขาเขาเทศเทศวันวันวันพระกันนะครับที่
อ่า
เอ่อที่เขาไปทำบุญกันน่ะเขาเรียกอะไรนะพี่
ครับ
ผมก็จำไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย
อ่า
ครับ
ฮะฮะก็พระเทศอะไรฮะ
ครับครับครับเออผมก็ไอ้ที่ก็นอนนอนอยู่บนนั้นนะครับพี่อ่ะ
ใช่ไหม อ่าอ๋อหมายถึงว่าเป็นเหมือนกับที่ที่ที่นั่งผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันที่นั่งของพระที่กำลังขึ้นเทศ
ครับ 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 ครับครับครับอันนั้นแหละ
ที่นั่งสูงสูงหนูที่นั่งสูงสูงหน่อยโอ้พี่ไปนอนบนนั้นเลยเหรอฮะ
นั่นแหละครับ ครับครับ ไม่ใช่ครับผมก็นอนข้างล่างเลยก็ขยับไอ้ตรงนั้นออกสักนิดหนึ่งแล้วก็พากันนอนกันนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วพอดี ครูฝึกเขาลงลงไปข้างล่างเขาก็จะหลับเหมือนกันแหละพี่แต่พวกผมไม่หลับนะครับก็เล่นกันเสียงดัง
ครับ อืม
หุ้งห้างหุ้งข้างอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้
อืม อืม
ครูฝึกเขาได้ยินพี่ แล้วทีนี้ผมก็พวกผมก็ซวยได้ครับเนี่ยทำยังไงดี
อืม ครับ
พอดีเขา เดินขึ้นบันไดมาแล้ว คิดออกแล้ว อ่ะพากันแกล้งหลับจบเงียบกริบ
อืม ครับ
พอนี้เขาขึ้นมา ใครเล่นกัน
อืม
เงียบ ถามสอง เงียบสามเงียบพอดีครับถูกทำโทษทั้งหมด
ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะพี่กลุ่มหนึ่งก็ไปกลุ่มไปอีกที่หนึ่งแต่กลุ่มของผมอ่ะมีอยู่สิบคน
อืม อืม ครับ
ครับ แล้วทีนี้ครูฝึกเขาพาเดินไปเลยแล้ว เออผมขออธิบายพื้นที่ของของวัดก่อนนะครับพี่
อืมอืม
ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย ฝั่งขวาคือคือโบสถ์
ครับ
ฝั่งซ้ายก็คือเมรุนะพี่
อ่าอ่า
ครับก็ทีนี้ก็ผมก็พวกผมก็เดินลงไป
ครับ
ข้างล่างนะครับ แต่ทีนี้ครูฝึกเขาก็เดินพา พาเดินไปตรงตรงโบสถ์ก่อนนะพี่
อืม
ทีนี้ก็ไปนั่ง ไปนั่งไปนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนสักพักหนึ่งพี่ก็ตั้งจุดเทียนจุดอะไรกันอะไรเงี้ยนะพี่
อืม อืม
ก็พอดีครูฝึกเขา นึกเรื่องอะไรเล่าได้นะพี่ก็เล่าไปสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
พอดีเลยเห็นเมรุพี่
อืม
ก็สั่งพวกผมลุกขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็สั่งให้พวกผมเดินตามไป
อ่า
ไปถึงปุ๊บ อ่ะ มานั่งลง
ครับ
อ่ะแล้วทีนี้ครูฝึกจะให้ ทั้ง ทั้งไอ้พวกนักเรียนสิบคนเนี้ย ให้ไปนั่งหน้าเมรุนะ
อืม อืม
ให้ไปนั่งสมาธิหน้าเมรุห้านาที
ครับ อืม
ผมก็เป็นคู่แรกที่ได้ ที่ได้ขึ้นไปที่ก็
อืม
กับเพื่อนสองคน กับอีกคนหนึ่งนะพี่ผมก็รวมกับผมเป็นสอง
อืม อืม
ผมก็พูดขึ้นมาเลยพี่
ครับ
มันจะดีเหรอให้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมผมแทรกนิดนึงนะมีมีคนส่งมาบอกแล้วอ๋อเขาเรียกว่าธรรมาสน์เออใช่
ครับ
ธรรมาสน์ที่สำหรับพระนั่งเทศน์อ่าโอเคโอเคโอเค
ครับครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมผมผมนอนตรงนั้นนะครับพี่
อือฮึอือฮึอือฮึ
ครับ
อ่ะมาที่เรื่องเมนต่อเขาให้ไปนั่งสมาธิ
ครับ หน้าเมรุนะพี่
หน้าเมนคนละห้านาที
ครับ
อืมอืม
ผมก็เถียงขึ้นเลยพี่
ครับ
คนมันโอ้โหกลัวก็กลัวสี่ห้าทุ่มแล้วพี่ให้ไปนั่งหน้าเมรุ
อืม ครับ
โอ้ย แล้วทีนี้ผมก็เออพูดขึ้นไปว่าเออก็แบบนั้นที่ เขาก็ขึ้นมาเลย จะนั่งห้านาทีหรือจะนั่งสิบนาที
อืม
หรือว่าจะขึ้นไปคนเดียว
ครับ
เอาพูดมา เอาผมว่าโอเค คู่ก็คู่ห้านะห้านาทีก็ผมก็คิดในใจว่าเออก็แค่ห้านาที
อืม
น่าจะไม่มีอะไร
ครับ
ผมก็เลยเดินขึ้นไปกับเพื่อนสองคน ระหว่างนั้นก็แยกย้ายกันนั่งครับคนละฝั่งเสากัน
อืม
หันหน้าเข้าเมรุ แล้วผมก็หลับตา
ครับ
อ่า นั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย ผมก็ ยังไงมันก็นั่งไม่หลับมันไม่มีสมาธิพี่
อืม
ผมก็หันไปหาเพื่อนเออ
ครับ
เพื่อนก็ นั่งนิ่งนะพี่สงสัยจะเจอก่อนผมนะผมก็ หันไปหันมาผมไปมองอยู่ หน้าประตูเมรุแล้วมันก็จะมีช่องข้างล่างนะพี่ใช่ปะนั่นแหละครับ
อืม อ่า
ผมก็จ้องลงไปข้างล่างนั่นแหละ
ครับ
เห็นเหมือนหัวคนนะพี่ ก้มลงมา
อืม
เหมือนแบบเห็นเห็นแค่ครึ่งเดียวพี่เห็นแค่ช่วงตาแหละ
อืมตอนนั้นมันมีแสงพอเหรอฮะที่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 จะมองเห็นข้างในแล้วเห็นเป็นหัวคน
ใช่พี่ แสงแสงพอพี่แสงพอเลย
อืมอืมอืม
ชัดเจนมาก
ครับ
ผมก็มองไปปุ๊บเอ๊ะ อะไร ก็มองอีกทีพี่ ก็หาย แล้วก็จ้องจ้องอยู่อย่างนั้นนะพี่
อืม
อีกทีหนึ่ง โอ้โห ชัด ชัดเจนมากพี่
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นอ่ะผมนั่งหลับตาผี
ครับ
จากอากาศมันแบบสบายสบายเย็นๆนะพี่ ผมอะนั่งเหงื่อแตกพัก
อืมอืม
นั่งเช็ดเหงื่อโอ้โห
ครับ
แล้วก็นั่งภาวนา
อืม
เมื่อไหร่มันจะห้านาที
ครับ
โอ้ย แค่นี้ก็พอใจแล้ว
อืม
พอแต่ พอแต่ครบห้านาทีแล้วนะพี่ผมก็
ครับ
ครูฝึกเขาก็อ้าวลุกขึ้น ลงมา ให้ไปนั่งข้างหลังเพื่อนอีกไอ้คนสุดท้ายนะพี่
อืม
ไปนั่งกับเพื่อน แล้วผมมาสรุปตอนหลังผมว่าเออ ยังไงก็เจอ
อืม
ผมก็เลยหันไปหาหาเพื่อน เพื่อนผมที่นั่งข้างๆอ่ะนั่งก้มหน้าเงียบกิ๊บหน้าซีดกว่าผมอีก
ครับ อืม อืม
ผมก็เลยถามว่า มีอะไร เขาบอกว่า เจอเหมือนกันเหรอ
ครับ
อ้าว พูดขึ้นอย่างนี้ เป็นแบบไหนอ่ะ แต่ของเขาอ่ะจะหนักกว่าผมนิดนึง
อืม
ไอ้นั้นอ่ะ เห็นเป็นหัวผู้หญิงพี่
อืมอืม
แต่ของผมน่ะไม่ค่อยชัด
ครับเขาเห็นลักษณะเป็นหัวผู้หญิงเลย
ผมก็ทัก โอ้โห
อ่าอ่า
ชัดเจนกว่าผมอีก
ครับ
ผมบอกโอเคหยุด รู้กัน
อืม
นะ แต่แปดคนที่เหลือเนี่ยผมไม่ได้ถามว่านะพี่ว่า เจอเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ถ้าที่เจอเจอมาก็เจอกันแค่สองคนนี่แหละครับที่คู่แรกเลย
อืมอืม ครับ
ประเดิม
อืม แต่คนอื่นๆก็ไม่ได้ถามใช่ไหมว่าเจอลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ถามนี่ก็
เออ
ต่างคนต่างเงียบ
ครับ
หน้าซีด
อืมอันนี้ผมคงไม่ถามถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงเจอนะเพราะว่าลักษณะที่เจอคือมันเป็นเมนอะเนาะ
ครับ
แน่นอนว่าตรงนั้นมันมีการเผาส่งเผาศพอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับโอ้โห เยอะดีครับ
เออ
ต้องทำใจอยู่แล้วพี่
นะฮะ และอีกอย่างคือห้านาทีในอาการที่มันกดดันเนี่ยถามว่ามันมันห้านาทีจริงๆมันไม่นานนะแต่อยู่ในห่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะนาน
สิบนาทีได้พี่
เออมันมันจะนานนะคือต่อให้เป็นแค่นาทีเดียวแต่อยู่ในห่วงเวลาที่มันกดดันห่วงเวลาที่มันต้องเจออะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะนานผิดปกติอะเพียงแค่ผ่านไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับพี่ครับ
เออนะฮะแต่ส่วนมากเขาบอกความสุขมันจะผ่านไปเร็วแต่ถ้าความทุกข์หรือว่าความกลัวอะไรบางอย่างเนี่ยโอ้โหมันก็จะผ่านไปได้มันช้ามาก
โอ้
เออ
คิดดู ผมลงมาข้างล่างแล้วเพื่อนมาแซวกันอีกโอ้ย
ครับ
เป็นไงสบายปะเย็นดีปะ
อืมถ้าว่าตอนนั้นโดนทำโทษกี่คนกี่กี่คน
ของผมสิบคนแต่อีกกลุ่มหนึ่งประมาณยี่สิบคนได้พี่
อ่า
ครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาเขาสบายหน่อยไปนั่งหน้าโบสถ์นั่งฟังเขาเล่าวิชาอะไร
อ่า ครับ
นะครับแต่ของผมจะหนักหน่อย
อืมอืมอืมนะก็เป็นเรื่องของของเด็กนะฮะก็มีความมีความซุกซนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าอ่ะในเมื่อซนกันนะก็เลยต้องเหมือนกับมีการดัดนิสัยกันสักหน่อย
ขนาด ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับพี่ มันก็หนักเกินไปพี่
เออ ฮะ จริงๆแล้วเขาก็เขาก็ ให้ฝึกเรื่องของสมาธิมากกว่านะครับ
ผมไม่ ไม่มีสมาธิกับเวลานั้นแหละ
อืมนะครับอ่ะได้ฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณวันนะ
ครับ ครับแล้ววันหลัง
เป็นเรื่องสั้นๆ
แล้วอาทิตย์หน้าผมก็มีอีกที่มีมาเรื่อยๆครับ
อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยๆว่ากันนะคุณวันเนาะ
ครับครับสวัสดีครับพี่
โอเคสวัสดีครับคุณวัน
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องสั้นๆที่เราได้ฟังกันนะครับ ตีหนึ่งกับอีกประมาณยี่สิบสามนาทีก่อนที่เราจะไปติดตามฟังเรื่องต่อไปมากันที่หนึ่งข้อมูลครับที่น้องเอส่งมาให้ผม เรื่องของหกสิบความเชื่อโบราณที่ควรจะรู้ ความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับจริงๆแล้วมันก็อยู่คู่กับคนไทยมาพอสมควรเหมือนกันบางคนก็บอกว่าเป็นความเชื่อ บางคนก็บอกว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่ากุศโลบาย เพื่อไม่ให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูความเชื่อที่น้องเอส่งมาให้ผมนะครับว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างหกสิบความเชื่อเลยนะคุณผู้ฟังฮะ ข้อหนึ่งครับห้ามใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมคนป่วยเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ความโศกการใส่ชุดดำไปเยี่ยมคนป่วยนั้นเป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับข้อสองครับจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดอันนี้เราคงคงที่จะเคยได้ยินกันบ่อยครั้ง โดยถ้าเสียงนั้นเนี่ยอยู่ด้านหลังหรือว่าตรงกับศีรษะให้เลื่อนการเดินทางแต่หากเสียงนั้นร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านซ้ายให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบายเอออันนี้ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้โดยปกติโดยรวมเนี่ยคือเขาบอกจิ้งจกร้องทักอย่าออกจากบ้านเลยนะให้อยู่บ้านก่อนอันนี้เป็นความเชื่อคนโบราณแต่บางคนก็จะไม่ยึดถือไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะครับจิ้งจกมันก็เป็นสัตว์นะฮะเวลามันร้องก็มันร้องไม่ไม่เลือกเวลาอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็จะมีเรื่องของ เคล็ดเล็กเคล็ดน้อยมาอีกนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเสียงร้องของจิ้งจกอยู่ด้านหลังหรือว่าตรงกับหัวหรือว่าศีรษะของเราเนี่ยเขาบอกให้เลื่อนการเดินทางครั้งนั้นออกไปก่อนแต่ถ้าเสียงร้องอยู่ทางด้านด้านหน้าหรือว่าด้านซ้ายเดินทางได้นะครับจะทำให้การเดินทางเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นและก็สะดวกสบายครับ ข้อสามครับตุ๊กแกร้องตอนกลางวันเชื่อว่าจะมีเหตุร้ายเพราะว่าตามปกติแล้วตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้านมักจะร้องตอนกลางคืนถ้าร้องตอนกลางวันถือว่าเป็นรางบอกเหตุร้ายนะครับเนื่องจากว่าคนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วมาอาศัยอยู่คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตรายนั่นเองครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกหนึ่งนะฮะ ข้อสี่ครับนกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้ายเพราะว่านกแสกเนี่ยเป็นนกที่ถือว่าให้ความเป็นอัปมงคลเนื่องจากโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคนนั่นเอง เราก็คงจะเคยได้เห็นเรื่องของนกแสกนะครับจากหนังผีไทยหลายๆเรื่องเลยเอาชัดๆเลยก็คือเรื่องของแม่นาคพระโขนง ตอนที่แม่นาคกำลังคลอดลูกนะครับก็จะมีนกแสกบินผ่านหลังคาบ้าน ทำให้แม่นาคเสียชีวิตนกแสกนกเค้าแมว คือนกที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ข้อห้าฮะ ถ้านกถ่ายรดบนหนังอ่าบนบนศีรษะนะครับเชื่อกันว่าจะโชคร้ายหากกำลังจะออกเดินทางแล้วถูกนกถ่ายรดศีรษะซะก่อนให้หยุดการเดินทางทันทีหรือว่าเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้นอันนี้ก็มีอยู่สองกระแสเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยนกขี้ใส่หัวประทานโทษนะฮะพูดตรงๆเลยคือนกขี้ใส่หัวโอ้ลางไม่ดีบางคนก็บอกโอ้ยนกขี้ใส่หัวเนี่ยพวกเนี้ยถูกหวยแน่นอนเป็นลางดี อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ที่ผมอ่านอ่านให้ฟังคือเขาเขียนมาว่าอย่างนั้นนะครับ ข้อหกครับเมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้านให้พูดแต่สิ่งดีๆไม่ให้ไล่ออกไป อ่ะอันนี้ก็มองได้สองแบบเหมือนกันถ้าเป็นคนโบราณนี่โอ้โหตัวเนี้ย อาจจะมีภาษาของเขาอะนะครับเข้าบ้านบางคนก็บอกว่าไม่ดีบางคนก็บอกว่าเอ้ยดีถึงเรียกว่าเป็นตัวเงินตัวทองแต่ถ้าถามว่าถ้าตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้านแล้วไม่ให้ไล่ออกไปเนี่ย ตัวเงินตัวทองดุนะ <laughs> เขาจะกัดเอานะ ข้อเจ็ดครับกลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับเพราะเชื่อกันว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณอาจจะมาหลอนมาหลอกหรือว่าเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้านก็ได้อ่าอันนี้อันนี้แน่นอนเราได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับว่ากลางคืนถ้าได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าร้องทักอย่าขานรับเด็ดขาดนะครับถ้าเสียงนั้นคุณ ไม่สามารถที่จะหาต้นเสียงเจอ ข้อแปดครับคนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่างให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะว่าพูดไม่คิดนะครับแล้วก็มักเป็นคนใจร้อนอารมณ์รุนแรงขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจครับ ข้อเก้าครับคนใดที่มีลักษณะผมหยิกๆหน้าสั้นคอสั้นมักจะเจ้าชู้ แต่อันนี้เขาวงเล็บมานะครับว่าเป็นความเชื่อขำๆอันนี้ต้องคิดดูว่า ต้องดูต่อจากภายในหัวใจด้วยนะฮะจริงๆแล้วเรื่องของการเจ้าชู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องผมสั้น อ่าไม่ใช่ผมหยิกคอสั้นหน้าสั้นนะนะฮะคนเจ้าชู้นี่ต้องบอกใครๆก็เป็นได้นี่ ข้อสิบครับคนใบหูใหญ่มักจะร่ำรวยและก็มีบุญวาสนาคนใบหูหนาเป็นคนที่มีศีลธรรมคนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยวไร้บุญวาสนาครับอ่ะอันนี้ผมก็ก็เคยเห็นมาบ้างนะฮะลองสังเกตดูดีๆพระเกจิอาจารย์หรือว่าเศรษฐีเจ้าสัวบางคนนะครับจะสังเกตที่ที่ใบหูใบหูจะใหญ่มาก ข้อสิบเอ็ดครับคนที่พูดจาหลายเสียงในการพูดครั้งเดียว ในการพูดครั้งเดียวกันเขาบอกว่าเป็นคนคบยากนะครับเพราะว่าหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เคยได้ยินเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าคนหลายเสียงนี่คบไม่ได้ฮะ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับพี่ๆนักพากย์นะฮะอันนั้นก็ทำเป็นอาชีพเรื่องของการทำมาหากินนะครับ พี่บัตรแซวมาบอกว่าพี่แจ็คไม่เข้าข่ายเลยแต่เจ้าชู้ <laughs> จ้ะ พอรักเดียวใจเดียว ข้อสิบสองครับคนหัวล้านมักจะเจ้าชู้และก็เจ้าเล่ห์ซึ่งได้ต้นแบบมาจากขุนช้างในวรรณคดีนะครับทำให้คนโบราณเชื่อว่าคนลักษณะแบบนี้จะมีนิสัยเหมือนกับขุนช้างนั่นเองครับ แล้วก็ข้อสิบสามครับเด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปานคนโบราณเชื่อว่าได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่งก่อนหน้านั้นคือชาติที่แล้วและก็ถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้หากเป็นปานแดงหมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดงหากเป็นปานดำหมายถึงถูกป้ายด้วยถ่านนั่นเองครับ แล้วก็ข้อสิบสี่ครับห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้วเช่นไปเอาต้นไม้ที่อยู่ในวัดมาปลูกที่บ้านเพราะเชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัดหรือว่านำไปปลูกที่ที่วัดเนี่ยเป็นของสูงและก็สมควรที่จะอยู่ในวัดหากนำมาปลูกที่บ้านจะทำให้บ้านนั้นตกอับครับ ข้อสิบห้าครับห้ามตัดผมวันพุธเพราะว่าเชื่อกันว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิตเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยร้านตัดผมหลายร้านมักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธอันนั้นคือในอดีตนะฮะทุกวันนี้ร้านตัดผมเปิดกันทุกวันฮะ ร้านที่ผมไปตัดประจำไปสิบสิบปีแล้วเนี่ยทุกวันจริงๆนะฮะไปเจ็ดวันเจอทั้งเจ็ดวันเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้เรื่องของการความเชื่อในการห้ามตัดผมวันพุธนี่ก็ดูจะลดน้อยลงไปจากสังคมค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ข้อสิบหกนะครับหากตาซ้ายกระตุกเชื่อว่ามีเคราะห์โชคร้ายผิดหวังถ้าตาขวากระตุกถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับตาขวากระตุกจะไม่ดีจะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุกจะมีโชคลาภจากเพื่อนนั่นเองอันนี้ที่เราเคยได้ยินมา ก็คือขวาร้ายซ้ายดีนะครับเรื่องของตากระตุก แล้วก็ข้อสิบเจ็ดครับหากสัตว์ป่าเข้าบ้านเชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ควรจุดธูปเทียนดอกไม้และเชิญให้ออกจากบ้านพร้อมกับขอพรให้พาสิ่งดีงามมาให้โอ้โหอันนี้ก็พูดยากนะครับสัตว์ป่าเข้าบ้านนี่จุดธูป <laughs> จุดธูปดอกไม้แล้วก็เชิญให้ออกจากบ้าน อืม ผมว่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับออกไปน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ข้อสิบแปดครับห้ามเผาศพวันศุกร์เพราะว่าคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะทำให้ อ่าให้ทุกข์นะครับกับคนเป็นญาติเนื่องจากว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันแห่งโชคลาภเหมาะกับงานมงคลมากกว่าแน่นอนครับวันศุกร์ก็จะพ้องกับคำว่าสุขที่มีความสุขนั่นเอง สิบเก้าครับในขณะที่กำลังสางผมหากหวีเกิดหักคาผมจะเกิดเรื่องไม่ดีตามมานะครับให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เราได้ยินกันมานานแล้วนะครับหวีหักหวีแตกหวีฟันไม่ครบอย่าเอามาหวีผมเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ข้อยี่สิบครับตอนกลางคืนถ้าได้กลิ่นธูปลอยมาคนโบราณเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหานั่นเองครับนั่นคือ เอายี่สิบข้อเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันฮะยังเหลืออีกสี่สิบข้อนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะค่อยๆทยอยอ่านให้ครบ ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของคนโบราณทั้งหกสิบความเชื่อเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันช่วงสั้นๆแป๊บเดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามฟังเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้กันต่อครับช่วงนี้ไปพักกันสักครู่เดียวครับ
คุณกำลังฟัง